สวัสดีค่ะเอ่อเงียบหายไปหลายวัน คือหลายวันไม่ไม่ไม่ใช่หลายวันหลายเดือน พอดีว่าต้องไม่ค่อยมีเวลาได้อัด YouTube ช่วงนี้อยู่ที่ไทย ก็เลยมา say hello กันว่าจะไปเที่ยวไหนไปทำอะไรบ้าง ตอนนี้ถึงไทยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยอยู่กับลูกสาว มาอยู่กับลูกสาวที่บ้านที่ขอนแก่น ก็ไปไปมามาที่ขอนแก่นที่กาฬสินธุ์ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาทัวร์ home tour ที่บ้านที่ขอนแก่นของต้อม แต่มันก็ คือบ้านหลังเล็กๆนะคะ ซื้อซื้อไว้ให้ลูกสาว มาเรียนหนังสือที่นี่ เขา เรียนที่สาธิตมหาลัยขอนแก่น ก็เลย อยากให้เขา ไม่อยากให้เขาอยู่หอพักไม่เบื่อไม่จำเจ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าบ้านเราจะเป็นยังไง อืม อันนี้จะเป็นโรงจอดรถของเรานะคะ เข้ามาในตัวบ้าน อันนี้ที่ทานข้าวค่ะ ไม่ทานบนโต๊ะ ไม่ทานบนโต๊ะค่ะบ้านนี้ ลูกสาวกำลังจะไปโรงเรียนค่ะ นี่คือห้องรับแขกนะคะ ห้องนอนจะมีสามห้องนอนค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนของลูกสาว อันนี้ก็จะเป็น ห้องแต่งตัวห้องเก็บเสื้อผ้า เพราะว่าไม่มีใครนอนก็จะใส่ที่นอนหมอนมุ้งเข้าไปอะค่ะ อันนี้ก็จะคือห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ของลูกสาว เพราะมันจะเป็นแค่สามห้องนอน จะโซนห้องครัวของเราค่ะ คือมันจะรกๆหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้มาอยู่ จะมีแต่เด็กๆมาอยู่กัน อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน ก็ไม่มีอะไรมาก บ้านเราก็จะมีแค่นี้ค่ะที่ขอนแก่น เพราะว่าส่วนมากไม่ได้ซื้ออะไรไว้ เพราะว่าก็มีเฉพาะเด็กๆอยู่ จะไม่ได้ซื้ออะไรไว้ เพราะจะมีเฉพาะเด็กๆอยู่ เราก็เลย ให้เขาอยู่ตามปกติของเขา แล้วก็ เวลาเขาไปโรงเรียนก็ เงียบแล้วค่ะ เขาก็ปิดบ้าน เขาก็ไปโรงเรียนกัน อยู่เฉพาะพี่กับน้อง ถ้าวันหยุดก็กลับกาฬสินธุ์ บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เงียบไม่ค่อยได้วุ่นวายกับใคร นี่จะเป็นลูกสาว <laughs> เราก็มีแค่นี้แหละค่ะ แค่มา say hello มาทักทายเพื่อนๆได้เห็นว่าบ้านที่เราอยู่ที่ขอนแก่นเป็นยังไงอะไรยังไง คือเพิ่งมาถึงไม่มีเวลาเก็บบ้านแม่บ้าน ที่บ้านหลังเนี้ยจะไม่มีแม่บ้านทำความสะอาด จะมีเฉพาะเด็กๆช่วยกันทำเราก็เลย อยู่กันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าแม่กลับมาก็น็อกแล้ว เดี๋ยววันหน้าจะไปไหนเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่า เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านที่กาฬสินธุ์กันว่าเป็นยังไงทำอะไร เราก็จะไปดูกิจการของที่บ้านกัน วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ